Good Governance การปกครอง การบริหาร การจัดการ การควบคุมดูแลกิจการต่างๆ ให้เป็นไปในครรลองธรรม ธรรมาภิบาล เป็นหลักการที่นำมาใช้ในการบริหารงานในปัจจุบันอย่างแพร่หลาย องค์ประกอบหลักธรรมาภิบาลมีทั้งหมด 6 หลัก 1. หลักนิติธรรม หมายถึงการตรากฎหมาย กฎกติกาที่ถูกต้อง เป็นธรรม การบังคับใช้เป็นไปตามกฎกติกาที่ตกลงกันไว้ คำนึงถึงสิทธิ เสรีภาพ และความยุติธรรมของสมาชิกทุกคน หลักคุณธรรม หมายถึงการยึดมั่นในความถูกต้อง ดีงาม ส่งเสริม และสนับสนุนให้ประชาชนพัฒนาตนเอง เพื่อให้มีความซื่อสัตย์ จริงใจ ขยัน อดทน มีระเบียบวินัย ประกอบอาชีพสุจริต 3. หลักความรับผิดชอบ หมายถึงผู้บริหารตลอดจนคณะข้าราชการต้องตั้งใจปฏิบัติภารกิจหน้าที่อย่างดียิ่ง โดยมุ่งให้บริการแก่ผู้มารับบริการเพื่ออำนวยความสะดวก 4. หลักความคุ้มค่า หมายถึงผู้บริหารต้องตระหนักว่าทรัพยากรมีอยู่อย่างจำกัด ดังนั้นในการบริหารจัดการจำเป็นต้องยึดหลักความประหยัดและคุ้มค่า การมีส่วนร่วม หมายถึงการทำให้สังคมไทยเป็นสังคมที่ประชาชนมีส่วนร่วมรับรู้และร่วมเสนอความเห็นในการตัดสินใจสำคัญๆ ของสังคม โดยเปิดโอกาสให้ประชาชนมีช่องทางในการเข้ามามีส่วนร่วม ได้แก่การแสดงความคิดเห็น การประชาพิจารณ์ และการแสดงประชามติ
6. หลักความโปร่งใส หมายถึงการทำให้สังคมไทยเป็นสังคมที่เปิดเผยข้อมูลข่าวสารอย่างตรงไปตรงมา และสามารถตรวจสอบความถูกต้องได้ โดยการปรับปรุงระบบกลไกการทำงานขององค์กรให้มีความโปร่งใส มีการเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร และเปิดให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้
การปกครองส่วนท้องถิ่น หมายถึงหน่วยงานปกครองที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดรูปแบบหนึ่ง โดยปกติการปกครองส่วนท้องถิ่นจะเปิดโอกาสให้ประชาชนในเขตท้องถิ่นนั้นๆ เลือกตั้งผู้แทนของตนเข้าไปทำหน้าที่เป็นผู้บริหารท้องถิ่น หรือเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่น เพื่อเลือกผู้บริหารท้องถิ่นอีกทีหนึ่ง หลักธรรมาภิบาลเป็นวิธีการหนึ่งที่นำมาใช้ในการบริหารประเทศ เพื่อแก้ไขปัญหาการบริหาร และเพื่อให้ภาครัฐมีความโปร่งใส ซึ่งต้องสามารถตรวจสอบได้ รวมถึงการกระจายอำนาจให้กับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น และจำเป็นที่ต้องนำหลักธรรมาภิบาลมาใช้เพื่อป้องกันการทุจริตและคอร์รัปชัน และการบริหารราชการส่วนกลางยังทำหน้าที่ดูแลส่วนท้องถิ่นสามารถทำงานได้เต็มที่ ตอบสนองความต้องการของประชาชนในท้องที่ ทั้งด้านการบริหาร การจัดการ การเงิน การคลัง